なんとかするしか。
俺には時間がない。
期待に応えます。
まずいな。まずいな。
僕には自由なんかない。
倒れるわけには。
ไอ้หนุ่มเสื้อม่วงที่ต่อยร่วงได้ทุกตัวครับผมมาอยู่กับ JM adi ครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นนาวาเอกโคบี้กันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็พึ่ง skill หนึ่งอย่างแรงๆเลยนะครับผมนะถ้าเพื่อนตายเราจะได้ up skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกเลยว่าต่อยตายทุกตัวนะครับผมนะคุณสมบัติก็ค่อนข้างที่จะดีเขาสามารถตบ สายวิ่งที่เลือดเหลือหนึ่งได้นะครับผมนะด้วย skill Honesty Impact นั่นเองนะครับผมนะเราจะมาเล่นโคบี้กันครับวันนี้ไปเล่นคู่บูโน่นะผมแต่บูโน่น่าจะไม่ได้ออกนะครับโบโคบี้มันตึงนั่นเองนะครับผมเล่นอยู่ rank เอส ครับผมไปฮะไปดูกันเลย
この状況を何とかしないと。
俺も今やりたいように生きてんだ。
มาครับผมตาแรกกับนาวาเอกโคบี้ครับผม Odyssey Impact นั่นเองนะครับผมนะโคบี้มันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะผมได้มาก็ได้มา สามสี่ วันแล้วนะตั้งแต่ตู้แรกที่มันเข้ามานะได้โคบี้เวลร้อยนะครับก็ทดลองเล่นมาหลายตัวเลยนะหลายวันเลยนะเออ ต้องจอบหลอยนะฮะอ่าเดี๋ยวออนิตี้ช่วยเพื่อนไปก่อนนะสักหนึ่งทีออนิตี้ Impact โอ้โหไม่โดน อ่ายังไม่มี buff ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลยไม่ค่อยแรงนะฮะแล้วกราฟมันล้มด้วยเมื่อกี้นี่ ไอ้ไม่ล้มอาจจะตายนะเฮ้ยพุ่งกลับพุ่งออกโอเคฮะ skill สองนี่เอาไว้หนีนะฮะ เราไม่สามารถไปบวกกับคนอื่นได้นะครับเพราะเราไม่ได้ถึกเหมือนคนอื่นนั่นเองนะ เราต้องรอ skill หนึ่งนะ รอให้ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ค่อย สอยเข้าไปนะฮะ บวกตรงๆไม่ได้นะครับสำหรับโคบี้นะอ่าเดี๋ยวเราจอบลอยโบกี้นะฮะเอาเพื่อนตุยเรียบร้อยแล้วฮะขอบคุณเพื่อนที่เสียสละเพื่อชาติ มาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอรอให้เขาใช้ skill ทั้งหมดก่อนไป Honesty Impact เรียบร้อยครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมโบกี้ skill เดียวแตกได้เหมือนกันเอาเพื่อนตุยอีกแล้วนะฮะถ้าเพื่อนตุยเราจะได้ buff อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด้งเลือดสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอ้ยโอ้ยโดน ยังพูดไม่จบเลยคุซันใจเย็นๆสิเออ Honesty เรียบร้อยครับผมเป็นไงล่ะเออไม่ปล่อยให้ผมพูดเลยนะเออได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาสามสิบวินะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนตุยเราจะมีอ่าย่น cooldown skill หนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาฮะมาเราจะเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งบวกรอ skill ก่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนลุยไปก่อนนะฮะเราน่าจะ สู้ได้นะเพื่อนไปครับผมเราจะไปข้างบนกันนะฮะมาดูซิว่าข้างบนจะเป็นใครกันนะฮะ ไป ไปปราบปรามพวกเหล่าโจรสลัดทั้งหลายโอ้โหเจอโรเจอร์ซะด้วย สองตัวอีกนะฮะโอ้โหแล้วโซโล โซโลดอทซิมิโนดอทไม่ทันว่ะ มาขึ้นร้อยแล้วมาดูซิว่าเราจะตบโรเจอร์ได้ไหม อ๋อนี่ตีแพ้เอาโอ้โหเอามาตามไปก่อนดอทมินพุ่งไปทีโอ้โห เป็นไงนะฮะผมเจอหัวโมงไปทีก็พุ่งไปหน่อยฮะโอ้ยพุ่งไปผิดทางโอ้ยตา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 ยไม่ไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ได้นะเราโดนลุมสองแบบนี้นะมีแต่ตัวที่มันเด้งเลือดสู้ทั้งนั้นเลยนะ skill มาแล้วโอ้ดอทก่อน โอ้ยนี่ผมเล็งโรลืมลงโรเจอร์นะ มันไป ใส่โซโลเซนี้นี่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 ก่อนใช้ skill นี้ใช้ skill นี้โหเลือดเหลือร้อยร้อยเจ็ดสิบสี่ถอยก่อนนะถอยก่อน ตั้งหลักตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนไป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 นี่นี่นี่ยังจะตามมาอีกโอ้โหติด boost ก็ไม่ช่วยอะไร เรียบร้อยครับผม โดนโซโลโอ้โหนี่ก็เครียดแค้นผมจัดเลยนะ โอ้โหท้ายเกมแล้วเดี๋ยวเอาบูโน่ไปสักหน่อยนะครับผมที่จริงผมว่าจะทำคลิปคู่บูโน่เลยนะแต่ว่าบูโน่มัน ไม่ค่อยได้ออกนะเพราะว่าโคบี้มัน ยืนทั้งเกมนะส่วนใหญ่นะ ดอทเซมินอ้าวดอทผิดจังหวะนะเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่นบูโน่ให้ดูกันนะครับผมดอทเซมินอีกทีอ้าวดอทได้ฮะดึงธงฮะทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยโอ้โหไม่ทันนะชนะไปครับผมต่อ สามธงต่อสองธงนั่นเองสำหรับเกมแรกนะครับผมค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะไปเจอกันใหม่เกมที่สองเลยครับผมไป
この状況を何とかしないと。
俺も今やりてえように生きてんだ。
มาครับผมมาอยู่กับเกมที่สองกับโคบี้นะครับผมโอเคเกมนี้เรามีฮอคินด้วยนะ โอเคเราก็จะไม่ไปธงกลางเหมือนเดิมนะเราจะอ้อมอ้อมแอมแอมแถวนี้นะครับผมรอหลอยหลังเขานั่นเองนะฮะ เอาดึงธงไปก่อนเพื่อน ไปฮะก็วนๆอยู่แถวนี้นะฮะรอดูจังหวะนะครับผมเราจะไม่เข้าเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเลื่อนมากกว่าเจ็ดไอ้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกันสถานะนะครับ ไม่ติดสถานะนะไปขึ้นไปข้างบนดีกว่า มีใครอยู่ข้างบนครับผม โอ้เป็นโอ้โหอีจิจิฮะอีจิจิกับซาโบนะอีจิจิแล้วเขาก็ตบเราได้นะซาโบเสียสละหน่อยเพื่อน เสียสละหน่อย อ้าวอ้าวตายให้ผมหน่อยเถอะ โอเคขอบคุณซาโบอ๋อนี่ตีแพ็กเรียบร้อยครับผม อี จี จี โอ้โหต้องขอบคุณซาโบเลยนะฮะโอ้โห การเสียสละของนายจะไม่สูญเปล่าเพื่อนเราจะยกย่องนายเป็นวีรบุรุษอ่าน้องงูมาฮะ เราก็ไปอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับลงไปฮะดูซิเป็นใครกัน เป็นใครกันโอ้โหเป็นแชงนะสู้ยากอยู่ถ้าเขามีฮาคินะพุ่งไปก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวรอออนิตี้ครับเดี๋ยวรอรอแบบอยู่ตรงๆกันก่อนออนิตี้ Impact อุ้ยไม่โดนเขาใช้อมตะก่อนนะทุกคนโอ้โหไม่โดนเฉยเลยถอยก่อนฮะงั้นถอยก่อนถอยก่อนแล้วค่อยมาลงมาเก็บมันทีหลังกันแล้วกันนะฮะ ขอตั้งหลักก่อนฮะ เราไม่มี skill เราค่อนข้างที่จะสู้ยากอ่า skill มาแล้วฮะแชงว่าไงสวัสดีพุ่งชน ไม่โดนฮะเดี๋ยวรอ พุ่งไปอีกทีโอ้โหตายครับผมสี่หมื่นสามนะโอ้โห ยังไม่ใช้ออนิตี้เลยนะใครมาครับเฮ้ยแชงแชงตัวเดิมตัวที่อยู่ข้างล่างถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยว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 เอาคืนคามุซาริใช่ไหมเอาออนิตี้แพ็กไปกินเรียบร้อยครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งนะ โอ้ใครมาอีก ใครมาวะเฮ้ยโคซันถอยถอยถอยก่อนนะถอยก่อนนะใช้ skill ถอยออกมานะเนี่ยฮะ skill สองก็จะไว้ใช้ประมาณนี้นะครับผมนะเขาก็จะตามเราไม่ทันนะ ถ้า skill เขาไม่ไกลจริงๆนะครับเดี๋ยวรอรอ รอรอรอให้เพื่อนมี buff ก่อนโอเคน้ำแข็งละลายเมื่อไหร่นายเสร็จแน่ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะเดี๋ยวรอให้น้ำแข็งเขาละลายอ่าเรียบร้อย buff ร้อยมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอน้ำแข็งละลายฮะขอดูนะฮะ อ่ารออีกสักนิดนึงฮะใจเย็นๆมาแล้วละลายอ๋อนี่ตีเรียบร้อยโอ้โหโคตรไกลอ่ะ จากธงนั้นไปธงนี้โอ้โหสุดยอดนะฮะ โอ้โหไม่ต้องไปถึงนู่นก็ตายได้นะครับผม อ่าดึงธงไปรัวๆอ้าวเพื่อนตายอีกแล้วครับผมมีใครมาก็ถอยไปก่อนสิฮะ อ่าใจเย็นนะครับใจเย็นโอ้ข้างล่างเดินยับยับเลย โอเคเพื่อนตุยอีกแล้วมา อาซาโบไปเดี๋ยวเรา support ให้ ขอออนิตี้โอ้โหโดนอยู่นะแต่เขาใช้อมตะว่ะถ้าเขาไม่ใช้อมตะคือตายเลยนะพุ่งไปอีกทีอ้าวใกล้จะตุยแล้วแชงอ่ะใกล้ตุยแล้วอ่ะซาโบดึงธง โอเคดึงดึงโอเคเคาน์เตอร์สำเร็จมาออนิตี้มาแล้วเดี๋ยวเจอแชงยัดหน้าไปเลยนะออนิตี้แปกโอ้โห เรียบร้อยครับผมเผาขนขนาดนี้จะไปเหลือได้ยังไงนะฮะ จบไปครับผมเกือบแพ้นะชนะอีกแล้วครับผมสำหรับโคบี้นะบอกเลยว่าเล่นมันมากนะฮะ อาจจะเล่นยากไปหน่อยนะฮะ ไปเจอกันเกมสุดท้ายเลยครับผม
この状況をなんとかしないと。
お前を処刑する。
มาครับมาอยู่กับเกมสุดท้ายครับผมฝั่งนั้นค่อนข้างตึงเลยนะ มีทั้งอาคา มีทั้งนิกะนะ มีทั้งซาโบนะฮะ โอเค มีสายวิ่งอยู่สองตัวนะคิงมาคิงมาดอทหน่อยโอเคไม่มาถึงนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปช่วยรุจิทีหลังนะ คิงเราพอสู้ได้อยู่นะ ไปฮะโอเคโอเคใจเย็นฮะใจเย็นฮะ พุ่งออกมาเพื่อดูมุมมองแล้วก็ออนิตี้โอเคครับผมจบฮะ โอ้โหรุจิจัดไปสองตัวเลยนะครับผมเราไม่ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้นี่ ขัด skill กันนิดนึงนะโอเคเรารอครับคุมโซนนะฮะ โคบี้เป็นตัวที่ตีปกติตีธรรมดามันสู้ใครไม่ค่อยได้นะผมมันค่อนข้างจะตีเบานะฮะ โอเคอ่ะโอเคเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะมีโซบะโอเคมันดึงธงเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรารอรอสักครู่นะฮะเพราะว่าถ้าเรา ต้องรอออนิตี้ Impact เห็นไหมครับ เรียบร้อยฮะ ถ้าเราใช้ตอนที่เขายังดึงธงไม่ดึงธงไม่เสร็จอ่ะบางทีมันจะถูกจังหวะที่เขาดึงธงได้พอดีเขาจะก็จะเป็นอมตะชั่วขณะนะฮะ เอาคูซันก็พุ่งม่วงไปทีเอาไม่โดนเฉย แล้วก็พุ่งถีบไปอีกทีเป็นไงล่ะโดนฮะเลือดเกือบเกือบตายฮะบอกเลย มาลองตีธรรมดาสักที เรียบร้อยคูซันก็ตายได้มาคิง เราโจมตีศัตรูที่เป็นสายวิ่งเราจะดีไอ้ cooldown skill หนึ่งดอทเซมิน สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอ่า skill หนึ่งมาแล้วนะเดี๋ยวขอพุ่งโมงสักทีก็พุ่งไปทียังไม่โดนอีกแล้วฮะมันไม่ค่อยโดนนะขอพุ่งเสียบอีกทีอ้าว เกือบตายฮะผมนะมาจะหนีไปไหนออนิตี้แพ็กเรียบร้อยโอ้โห เป็นนกก็บินหนีไม่ทันเหมือนกันนะครับผมนะ โคบี้ skill มันค่อนข้างที่จะไกลนะเอาห้าศูนย์ ห้าศูนย์ไหมฮะ จะชนะห้าศูนย์ไหมเอ่ยมาดูสิโอ้โหซาโบมาออนิตี้ผมมาละ โอเคใจเย็นนะอ๋อเคาน์เตอร์แบบนี้จะเหลือแล้วน้องเรียบร้อยโอ้โหออนิตี้เสร็จไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โหเอาเพื่อนตุยอีกแล้วมาฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะหน้ากากโซบะโอเคให้อาคาเก็บแล้วกันเดี๋ยวเราดึงธงก่อนนะฮะ ใครมายามาโตะ เอเอสยามาโตะนี่ว่าโอเคออนิตี้เรามีพอดีเลยนะฮะ ไปฮะบอสบูทเขาหมดก็ออนิตี้แบกเรียบร้อยครับเสร็จไปอีกหนึ่งโอ้โหเก็บเรียบครับบอกเลยฮะ โคบี้เก็บเรียบนะ อาคาทันไหมฮะ อาคาทันไหมโอเคอาคาดึงทันนะครับ โอเคใครมาครับผม ซาโบอีกแล้วโอ้โหซาโบอีกแล้วอืมโดนกระเด็นไปก่อน ทันไหมวะ ทันไหมวะขอพุ่งได้ไหมพุ่งสักทีมันไม่โดนว่ะ พุ่งอีกทีนะโอ้โดนด้วยโดนอ่ะออนิตี้มาละออนิตี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเข้ามาในระยะวิถีปืนพอดี จะเหลือเลยครับผมไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ เออสายวิ่งนี่เราบอกเลยว่า เรากินเรียบเลยนะครับ เออพวกที่มีเลือดเหลือหนึ่งด้วยนะอ่าโซบะมาโซบะมา มึงตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหเอาไปดึงธงตรงไหนวะจบไปครับผมสำหรับเกมสุดท้ายนะฮะโคบี้ก็มีประมาณนี้นะผมดูเพื่อความสนุกนะ ก็บอกว่าเล่นสนุกมากเลยนะฮะบอกเลยว่าสนุกมากตัวนี้นะฮะ ก็ใครไม่มีกราฟก็สามารถเอาโคบี้ไปเล่นได้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ